วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เป็นวันออกพรรษา
อ๋อ เห็นมีพระจันทร์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เอ้ยแต่วันนี้ปีนี้วันไหว้พระจันทร์เนี่ยตรงกับวันออกพรรษาพอดีเลยนะ
อ๋อครับเออนะวันออกพรรษาปกติก็ไม่หยุดกันเนาะ
เออ
ไม่หยุด
วันไหว้พระจันทร์ก็ไม่หยุดด้วย
เขาจะหยุดวันเข้าพรรษากัน
อ๋อใช่ใช่
เนาะ
จริงๆวันออกพรรษาเนี่ยคนไปทำบุญกันเยอะนะ
ใช่น่าจะหยุดนะ
ขึ้น15ค่ำเดือน11ใช่ไหม
นะแต่คือไม่หยุดอะดีแล้วเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยวันหยุดเยอะมากเลย
เออ เออแล้วก็ ปกติทุกปีวันออกพรรษาจะเป็นวันไหว้พระจันทร์หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าถ้าไหว้พระจันทร์เนี่ยเขาจะนับตาม จันทรคติก็คือนับแบบจีน
ครับ
แต่ว่าถ้าออกพรรษาก็คือขึ้น15ค่ำเดือน11
พุธ
ใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ขึ้น15ค่ำเดือน11
อ่าใช่ใช่ใช่ขึ้น15ค่ำเดือน11แล้วก็ถ้าเป็น
จันทรคติอ่ะ เขาจะนับยังไงอ่ะ
เออนั่นน่ะสิแต่ว่าถ้าเป็น
นะ
ขึ้น15ค่ำเดือน12นี่ก็ลอยกระทง แต่ว่าวันนี้เราพูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็คืออะไรกันครับเนี่ย
นี่เราจะโยงเข้านี่ขนมไหว้พระอาทิตย์
ขนมไหว้พระจันทร์
อ้าว <laughs> นี่ขนมไหว้พระจันทร์ยี่ห้อฟาร์มเฮ้าส์สดใหม่ทุกเช้า
เออ ไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะว่าฟาร์มเฮ้าส์เนี่ยปกติเขาจะมีแต่ขนมปังใช่ไหมเราจะรู้จักแต่ขนมปังของฟาร์มเฮ้าส์หรือไม่ก็เป็น
ครับ ใช่
พายสับปะรดของฟาร์มเฮ้าส์อร่อยมากเลย
ใช่ นะขนมปังแถวนะเรารู้จักกันดีเลยอะ
อ่าอ่าอ่า แต่ว่า
แต่วันนี้เขาทำ อะไรนะ <laughs> ขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์
เออ
โอ้เขาทำเองด้วยนะ
มีหลายรสหลายไส้หลายชาติด้วยนะ
เออคือปกติเราปีก่อนๆเราเคยรีวิวขนมไหว้พระจันทร์
ครับ
ของสตาร์บัคใช่ไหมแต่ว่าสตาร์บัคเนี่ยเขาไปจ้างโรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยทำซึ่งโรงงานนั้นเขาก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์ของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แต่ว่าอันนี้นี่คือเขาทำของเขาเองเลยก็คือ
อันนี้เขา
President Bakery
ใช่
ใช่ไหมฟาร์มเขานี่ของไทย President Food ใช่ไหม
ใช่ของเขาเลย
เออ
รู้สึกว่าเขาจะทำมาตั้งปีที่แล้วก็ทำนะ
ใช่ไหมเออทำ
ปีที่แล้วก็ทำแต่เราไม่เห็น
เออ
เราเพิ่งมาเห็นปีนี้
เออ
เพราะว่าปีที่แล้วเรากำลังเตรียมตัวไปกัมพูชา
อ๋อใช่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 นี่ครบ1 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรา
ยังไงสิ
ไปชิม ทุกรส ของขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ
อาจารย์เกษม
ตอนนี้เราก็คือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ sequence มันก็เรียงสลับไปสลับมาละ
แต่ถ้าอยากดูช่องรีวิวอย่างนี้กดเข้าไปดู playlist ได้นะ
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมมีสร้าง playlist อยู่ใช่ไหมฮะ
ก็คือในส่วนที่เป็นอาจารย์เกษมปี2ก็รีวิวเอาไว้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ก็คือผมพยายามจะไลฟ์ทุกวัน
ครับ
นะฮะ
พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ประจำวันวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรครับ
วันนี้มาพูดคุยเรื่องขนมไหว้พระจันทร์ดีกว่า ขนมไหว้พระจันทร์อย่างที่เราเกริ่นไปนะของฟาร์มเฮ้าส์
อ่า ครับ
ก็คือไม่ใช่ของใหม่แหละเขาก็จะออกมาแค่ปีละครั้ง
ครับผม
ปกติปีนี้เนี่ย ก็คือไหว้พระจันทร์วันที่1ตุลาคม
ครับ
เขาก็จะขายกันถึงแค่28กันยายน
ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นนะ
ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้น
ไป add ไลน์ฟาร์มเฮ้าส์นะ add ไลน์ฟาร์มเฮ้าส์หรือว่าเข้าไปที่เพจฟาร์มเฮ้าส์ทิ้งลิงก์ไว้ให้กดเข้าไปเลย
อ่า ก็คือสั่งออนไลน์แล้วก็ จ่ายเงินตอนที่ของมาส่ง
เก็บปลายทาง
เก็บเงินปลายทาง
เก็บปลายทางแล้วคือเขามีโปรโมชั่น150 บาทส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะ
เออ
เขาจะใช้วิธีส่งแบบใช้รถตู้ฟาร์มเฮ้าส์อาจารย์
อ๋อก็คือเหมือนกับไปส่งตามเซเว่นตามอะไรอย่างนี้เลย
เหมือน นั่นแหละแล้วเขาก็จะโทรมานัดเราพี่สะดวกรับไหมพี่
ก็คือ แล้วถ้าเกิดเราไม่สะดวกเขาทำไง
โอเคเดี๋ยวผมวนรถมาอีกรอบก็ได้พี่
อ๋อวนรถมาช่วงบ่ายอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
อ๋อ
เพราะว่าฟาร์มเฮ้าส์เขาจะสดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮ้าส์หอมกรุ่นจากนะผมชอบโฆษณาชุดนี้มากเลย
ก็คือ อ่า เออก็คือ ให้มาส่งที่ทำงานได้
ได้
เออ
ส่งที่บ้านได้
ได้เลยนะเขาก็มาแต่เกินมาส่งที่บ้านจะนอนตอนเช้าทำไงปลุกมาตื่นเลยเหรอตื่น
ปลุกมาเลยโทรมาเลยปลุกเลยพี่ผมจะมาส่งฟาร์มเฮ้าส์พี่
โอ้โห เออ นะอ่าโอเคทีนี้เขามีรสอะไรบ้างเขามีไส้อะไรบ้าง
เฮ้ยมีวันนี้เรามากี่ไส้5ไส้
ก็คือเป็นคืออย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปว่ามันมี 2เซตใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็คือไส้หลักที่เป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่จะต้องมีก็คือไส้ทุเรียนหมอนทอง
ครับ แน่นอน
โหงวยิ้ง
แน่นอน
เม็ดบัวใช่ไหมลูกบัวแล้วก็เกาลัดใช่ไหมอันนี้คือไส้หลักๆแล้วก็พิเศษอีกอันหนึ่งก็คือเป็น
แล้วก็เกาลัด ครับ
เม็ดบัว
ลูกบัวใบเตย
ใบเตย
เราจะมาลองดูว่า
นะฮะ
จะอร่อยเหมือนยี่ห้ออื่นไหมจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงเนื้อมันจะเป็นขนมปังหรือเปล่าเนี่ย
อ่า อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเราเริ่ม
กันที่
รสแรกกันก่อน
ไปเลยรสแรกครับ
รส ทุเรียน หมอนทอง
ไข่เดี่ยว
ไข่เดี่ยวของเขาไม่มีไข่คู่นะถ้าเป็นเจ้าอื่นเราจะเห็นว่ามีไข่คู่
ไข่คู่นั่นก็จะลำบากนะต้องกระโดดพร้อมๆกัน
อ๋อเหรอแต่ข้าง
อันนั้นเข่าคู่
อ๋อเหรอ
โอ้
<laughs> นึกว่าแบบ
ใช้มือเลยนะ
เออ ก็จะมีพลาสติกรองอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว บ้านๆมากเลยถูกแกงไหมเนี่ย
อืม
ลองไว้เนาะ
เราคงไม่ได้กินกันทั้งลูกอะนะแต่ว่าเราแบ่งสี่แล้วกันแบ่งสี่แล้วเราก็กินแค่หนึ่งในสี่
ได้กลิ่นทุเรียนเลยนะ ได้กลิ่นทุเรียนกวน
อืมผมเป็นคนไม่กินทุเรียนนะ
เฮ้ยแล้วเนื้อเขาแน่นนะอาจารย์
นะโอ้โหกินทุเรียน กินทุเรียนแรงมาก
<laughs> กลิ่นทุเรียนถ้าอยู่ในบ้านนี่เต็มบ้านนี่เต็มสตูแล้วนะกลิ่น
โอ้โห
โอ้โหอ่ะ
อ่ะมาคนละ อ่ะคุณผู้ชมดูเนื้อทุเรียนเขาเนียนๆ ก็คือทุเรียนกวนแล้วก็เราจะเห็นว่ามันมีไข่
ครับ
กลิ่นเป็นไง
เฮ้ยแป้งบางนะ
แป้งบาง
แป้งบางแป้งไม่หนามาก
แป้งบางแป้งถือว่าโอเค
กลิ่นคือกลิ่นทุเรียน
ทุเรียนแรงมาก
ใช่
ปกติผมเป็นคนที่ไม่บริโภคทุเรียนอ่ะ
เดี๋ยวชิมไข่ก่อนแล้วกัน
ชิมอ่ะชิมก่อนเลยดีกว่า
อืม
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 อืมกลิ่นทุเรียน
ไข่ดีนั่นทุเรียนอ่ะ
กลิ่นทุเรียนแรง
อืม
ผมว่าไม่ใช่หมอนทองล้วนแน่เลยไม่ใช่หมอนทองล้วนแน่เลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ เนื้อทุเรียนไม่แข็งนะ หนึบหนึบ
หนึบแล้วก็หวาน หอม
แต่ผมว่าหวานไม่มาก ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะที่เคยกินมา
เออ อืม
อืม
ผมว่าคนที่ชอบกินทุเรียนน่ะน่าจะชอบ
อืมมันไม่มีไอ้นี่นี่นะปกติเจ้าอื่นเขาจะมีเม็ดก๋วยจี้
เม็ดกระจีอันนี้ไม่มีเม็ดกระจี
อืม
ทุเรียนล้วนจริงๆเม็ดแตงโม
เม็ดก๋วยจี้คืออะไร อ่า อืม
รวมๆกลิ่นแรง
อร่อยนะ
อืมคนที่ชอบกินทุเรียนผมว่าน่าจะชอบ
ก็คือกินกินไปนานๆมันไม่หวานมากนะไม่หวานแบบ
อืม
โดดอะ
กินได้เรื่อยๆเชงเชง
ละมุนละมุน จะกินเรื่อยๆเลยเหรอเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นทำไง
<laughs> แต่กลิ่นทุเรียนแรงมากอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้อร่อย
ผ่านไหม
ผ่านฮะ
ผ่านสำหรับคนที่กินทุเรียนนะ
ใช่ฮะ
ของผมไม่กินทุเรียนก็
ไปกินไส้อื่นดีกว่า อันนี้มีลูกบัวแล้วแม่บัวไปไหนอะ
<laughs> เป็นเม็ดบัวเป็นเม็ดบัว
อ๋อ
เป็นเม็ดบัว
ลูกบัวไข่เดี่ยว
เม็ดบัว หรือลูกบัวเนี่ยแหละนะ
อ่า
อืม
อันนี้ลูกบัวไข่เดี่ยว
อันนี้ผมน่าจะโอเคนะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ทุเรียน
มันไม่ใช่ทุเรียน
อืมอันนี้เขามีผงไว้ให้โรยเวลากินเอาไม่
ไม่ใช่อันนี้เป็นการชื้น
โอ้กันจริง
ดูดความชื้นออกไป
โอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
อ่า มันจะต้องมีอ๋อ คือเป็นรูที่เขาจิ้มลงไปว่ามันสุกแล้วหรือยังวะ
ไม่แน่ใจนะหรือว่าเขาไว้ทำสัญลักษณ์ว่ามันคือรสชาติอะไร
เนี่ยครับ แล้วผมเห็นเมื่อกี้ก็มีอันนึงก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะก็จะมีรูจิ้ม
โอ้
โอ้ยอันนี้ไข่นิดเดียวเอง
อันนี้ไข่เยอะมากเลย
อันนี้ไข่นิดเดียวเอง เออ
เอามา
มากินเลยแล้วกัน
ดมก่อน อืมกลิ่นอะไรอ่ะ
บอกไม่บอกมันคือมันไม่ได้โดดเด่นเหมือนทุเรียนอ่ะที่ทุเรียนมันจะมีกลิ่นออกมาเลยคุณจำได้ไหมตอนไปสิงคโปร์มีอยู่ตึกหนึ่งอ่ะกลิ่นทุเรียนทั้งตึกเลยอ่ะ
นี่ <laughs> ผมนึกแล้วกลิ่นอะไรแต่ไม่อยากจะพูด
อื
ช่างมันผ่านมันไปอ่ะกิน
<laughs> อ่ะมา
นุ่ม
อืม
กินเข้าไปแล้วอร่อย
อร่อย
ไม่หวานมากเลยไม่หวาน
เม็ดบัว มันออกเย็นเย็น เย็นเพราะเราใส่อยู่ในห้องแอร์หรือเปล่า
อันนี้นิ่มมากเลย
อร่อยดีนะ อืม ตัวเม็ดบัวเขาละมุนนะ
ใช่
ไอ้ลูกบัวเม็ดบัวที่เราแกะ
แล้วกินคู่กับไข่มันมาตัดตัวของความหวานนิดๆของเม็ดบัวพอดีเลย
กิน แต่ไข่ผมมีนิดเดียวเองอ่ะ
ช่วยไม่ได้
<laughs> มันไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
<laughs> นี่ไง
นี่ไงอยู่ที่นี่เอง อืม อร่อย อันนี้หวาน
เฮ้ย
หวานอร่อยเย็นเย็น
ชอบ อันนี้ชอบเกาลัด
อืม ทั้งสี่ห้าตัวนี้ตัวไหนแพงสุด
นี่เขาบอกเกาลัด120
อ๋อใช่ไหมเกาลัดเพราะตัว
เกาลัดไข่เดี่ยวนะแล้วก็ลูกบัวไข่เดี่ยว115
เออ อ๋อ
ทุเรียนหมอนไข่เดี่ยวนี่แพง125
อ๋อทุเรียนแพงสุด
โหงวยิ้งไข่เดี่ยว115นะ
อืม
ลูกบัวใบเตยเหรอ
115
115 บาท
ไม่มีไข่ใช่ไหมลูกบัวใบเตยจะไม่มีไข่
ใช่ไม่มีไข่
เออแต่ว่าอันนี้เกาลัดเกาลัดมันก็
เฮ้ย นุ่มมากเลย
แพงอะนะตัวเม็ดเกาลัดอะนะ
ใช่
อืม โอ้โห
นุ่มมากนุ่มมาก
พ่นไฟอีกแล้วสังเกตไหมทุกทุกทุกอันเนี่ยจะมีรูตรงกลางอะดำๆนี่คืออะไรอะผมสังเกตตั้งแต่อันแรกแล้ว คุณเห็นไหม เนี่ย
สัญลักษณ์สัญลักษณ์
เขาเอาไม้จิ้มด้วยเพื่อให้รู้
สีแดง
เอาเหรอ หรือว่าเขาเอาไม้จิ้มเพื่อให้รู้มันสุกหรือยัง
สีแดงคนจีนไงเพื่อความเป็นสิริมงคล
อ๋อนึกว่าสีแดงแต้มไว้ให้รู้ว่าลูกไหนแต้มแล้วลูกไหนยังไม่ได้แต้ม อันนี้คือเกาลัดไข่เดี่ยว
กินคำแรกก็ตกหลุมรัก ว้าวปกตินี่เขาแบ่งกัน8นะ
เอาเหรอ จริงเหรอ
อาจารย์กินกับแม่ที่บ้านแม่แบ่งเท่าไหร่
คือบางทีผมก็กินทั้งลูกเลยผมไม่แบ่งเลย คือ
บ้ากินหมดลูกเนี่ยนะ
ใครก็ เออเอ้ยกินเพลินๆเออ
เหรอเดี๋ยวปีนี้ลองสังเกตนะคุณเวลาคุณแม่กินตัดแบ่งกี่ชิ้น
ที่บ้านผมปัดตัดสี่ประจำ
เหรออ้าวมาเกาลัดไข่เดียว
มา ผมยังไงก็เอาเม็ดที่มีจุดเอ้ยอันนี้ไข่เยอะเลย เออไส้มันจะเป็นสีออกตัวเกาลัดเกาลัดหน่อยนะ
กินเป็นเกาลัดนะ
กินเป็นเกาลัดไหม อ๋อเป็น
กินเป็นเกาลัดกิน
อ่า อืม
ชอบนะหวานหวานหวานไม่เยอะ
หวาน อืม อืม
นุ่ม ละมุน
มีความแตกต่างจาก เม็ดบัวเมื่อกี้
ใช่
ตัวนี้หวานนะผมว่าหวานกว่าเมื่อกี้
ใช่ฮะตัวนี้หวานกว่าเมื่อกี้
อืม
เนี่ยตัว texture มันเนี่ย
อร่อย อืม
ลื่น
อร่อย
ลื่นลื่นแบบหนืดหนืด
หนืดกว่าเม็ดบัว
เนื้อตัวมันจะร่วนร่วนกว่าแต่คือมันไม่ใช่ร่วนแบบนู้นนะมันร่วนแบบเหนียวหนืดหนืดเหมือนกัน
ร่วนร่วนนิ่มๆฟูฟู แต่ตัวนี้เหนียวเลยตัวนี้เหนียวหวาน
ครับ
อืม
เออ
แตกต่าง
กินกับไข่อร่อยเลย
อืม
นะใครที่แบบชอบไข่ก็คือ สั่งไข่เหอะ สั่งมาแก้เลี่ยนได้เพราะว่ากินหวานๆแบบเดียวมันจะเลี่ยนเกินนะครับ
อืม อ่ะอร่อย อืม
มีความเป็นเกาลัด
หอม
เพราะมันคือเกาลัด โหงวยิ้งแปลว่าอะไรฮะอาจารย์
ก็คือเป็นเม็ดธัญพืชห้าอย่างด้วยกันหมูก็คือห้า
อ๋อครับ
อ่า
เม็ดธัญพืช5อย่าง
อ่าก็น่าจะมีปกติถ้าคนไทยเราจะเรียกหมูแฮมอ่ะไส้หมูแฮมอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปกติเขาก็จะมี ถั่วต่าง
บนซองเขาก็ไม่มีบอกนะ
ๆอืม
ว่าใส่อะไรไปบ้างนะ
อันนี้ยังคงแป้งบางอยู่หรือเปล่าเอกลักษณ์ของ ขนมไหว้พระจันทร์ฟาร์มเฮ้าส์ก็คือแป้งบาง
ฟาร์มเฮาส์ ลืม ให้ดูตูดนี่ตูดอย่างนี้นะฮะ
แป้งเขาบางจริงนะ
หัวจะเป็นลวดลายอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าแต่ละ
แต่ละชิ้นลวดลายก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ไหมเขาก็ดูจากลวดลายเอา
นะ ใช่อ่ะมา
ก็ยังมีรูเหมือนเดิม
โหงวยิ้งไข่เดี่ยว
อันนี้ของโปรดผมเลยอ่ะ
อุ้ยแข็งอ่ะ
อืม ใช่สิเพราะว่ามันเป็นเม็ดธัญพืช
โอ้ยต้องใช้แรงเยอะมาก
อันนี้น่าจะมีเม็ดกระเจี๊ยบน่าจะมีเม็ดแตงโมหรือเม็ดฟักทอง
เราลองมาวิเคราะห์ไหมว่าจากที่เราเห็นมันมีอะไรบ้าง
อ๋อแล้วก็มี ฟักเชื่อม บางเจ้าก็ใส่หมูแฮม
มา
มาเลยขออันที่มีจุด
ว้าว
อันนี้ที่แน่ๆก็คือมีไข่
เฮ้ยผมว่ามีลูกบัวด้วย
มีลูกบัวที่ไม่ได้บดใช่ไหม
ใช่
กลิ่น กลิ่นนี้เขาเรียกกลิ่นเช้ง
กลิ่นมีคาวๆ <laughs> ผมว่ามีฟักนะ
คาวๆก็คือน่าจะเป็นหมูแฮม ฟักเชื่อม
ไอ้นี่เนี่ยไอ้ใสๆเนี่ยคุณผู้ชมนะ
ฟักเชื่อม
ผมว่าน่าจะเป็นฟัก
กลิ่นเช้งเช้งก็คือเปลือกส้มเช้งที่เอามาจากเมืองจีนอ่ะ
ครับ
เออ
ถั่วมีถั่วด้วยถั่วแดงป่ะ
มีถั่วใช่ก็เป็น
ถั่วแดงป่ะอาจารย์
ถั่วไม่แน่ใจเพราะว่า
เนาะมีเปลือกสีดำๆแดง
ปกติเขาจะใช้ถั่ว ดีๆอ่ะ
ๆอันนี้ลูกบัวแน่ๆอัน
มีลูกบัว
นี้คือลูกบัวนะฮะ
เออ เราลองชิมเลยแล้วกัน
อ่ะเป็นไงผมก็ไม่ค่อยชอบนะ
อืม เค็ม
อันนี้ texture มันมีอะไรกรอบๆด้วย
อ่ากรอบๆเหมือนอะไรชุ่มเชื่อม
มันมีความกรอบของ หัวป่ะ
หอม
ฟักเชื่อมมาเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็รสชาติจะเค็มกว่าสามรสที่เรากินมาอันแรกสามรสแรกอ่ะ
อันนี้เหมือนเป็นของคาวเลยอ่ะ
มือของคาวใช่
ครับ เป็นไงฮะ
อืมอร่อย
ในฐานะที่
ชอบ
อาจารย์ชอบโหงวยิ้ง
โหงวยิ้ม
อันนี้ถือว่าผ่านไหมฮะ
ผ่านอันนี้คนจีนเขาบอกอู่แก๊สสี่
อ่ะ
อู่แก๊สสี่ก็คือดูดีเลยแหละอ่า อร่อยนะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้โอ้ย
เราไม่ได้ตังอะไรจากเขาเลยนะนี่เราซื้อมาทุกชิ้นเลยนะคุณผู้ชม
ไม่ได้อ่า อืม อืมอร่อย
นี่มันมีแห้วว่ะ
ไม่ใช่แค่เป็นฟักเชื่อม อ๋อแล้วก็ใส่งาด้วยเขาจะใส่งา
ในงานด้วย
งาขาว
เกินโง่ไหมเนี่ยเกิน5ชิ้น5 ชนิดไหมเนี่ย
อืม ปกติก็แล้วแต่ว่าเขาจะใส่ถั่วอะไรลงไป
โอ้ยแต่กินเข้าไปหวาน
หวาน
หวานหวานแบบ
ฟักเชื่อมไง
ขึ้นตาเลยอ่ะ
อ่า
นี่แต่มันมีความหอม
หอม แต่คุณบอกคุณไม่ชอบหมูยิง
ไม่ชอบ
เนี่ยเห็นฟักเชื่อมชัดๆเลย อืม
อันนี้มันไม่ใช่อาหารหวานคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นอาหารคาว
อืม ออกเค็ม
อันนี้เป็นตัวเดียวที่เราสั่งมาไม่มีไข่
แล้วก็เป็นไส้หวานแน่นอน
ครับ
ที่ผมเดามันน่าจะมีกลิ่นใบเตยเนียน
ตัวนี้เราสั่งแยกมาเพราะว่าในชุดเราสั่งมา4ชิ้นมันมีไข่เป็นเราสั่งชุดไข่มา
ๆอ่า ชุดไข่
นะครับแต่นี่คือ
เออ ไม่มีไข่
ไม่มีไข่เฮ้ยทำไมอันนี้จุดอยู่ข้างๆอาจารย์
ฮะโอ้ยอันนี้จุดริมเลยปกติจุดเขาจะอยู่กลางๆนะอันนี้จุดอยู่ริมเลยคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีจุดตรงริม
<laughs> ครับ เป็นไงดมทั้งก้อนอย่างนี้เลยเหรอ
อืม กินขนมเปี๊ยะ
นุ่ม
อันนี้ไม่มีไข่
ลูกบัวใช่ไหม
เป็น ลูกบัวใบเตย
ว้าว
มีกลิ่นใบเตยไหม
อ่ะมา
ความใบเตย
อุ้ยเขียวมรกต
เฮ้ย สีใสสวย
สีสวยมาก
สีใสเลยนะฮะ
พาสเทลดีเนาะ
เอ้ยอันนี้มีเม็ดแตงโม มีเม็ดกระจี้ด้วย ของคุณมีไหมเม็ดแตงโม
เฮ้ยผมว่าเม็ดฟักทองนะ
เม็ดฟักทองหรือเม็ดแตงโมเนี่ยแหละนะ
ผมว่าเม็ดฟักทอง โอ้นี่มันบักแตงโม
พอละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อโอเค
<laughs> เป็นไงเป็น
เป็นไงฮะ หอมใบเตยเหมือนสังขยาเลย
อืม
เหมือนสังขยาเลย
นึกถึงขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ที่มีไส้สังขยา
เอ้ยเฮ้ยใช่ใช่
<laughs> เหมือนเลยนะ
เหมือน
เขาก็เอาวัตถุดิบในร้านเขาอะนะ
อืม อืม
เหมือนเอา สังขยา ที่ใส่ในขนมปังมาใส่ในไส้อันนี้ <laughs> กลิ่นใบเตยหอมมากเลย
มันไม่รู้ว่าเป็นลูกบัว
อืมเป็นใบเตยอ่ะ
เป็นสังขยา
เป็นสังขยาใช่
เออขอตั้งชื่อใหม่ได้ไหมขนมไหว้พระจันทร์รสสังขยาใบเตย
ใส่เม็ดฟักทอง <laughs> อร่อยดี
ไม่รู้เลยว่าเป็นลูกบัวน่ะ
อืม สังขยากลบหมดเลยนะกลิ่นใบเตยกลบหมดเลย
ใช่ ใช่ ก็คือเอาสมมติว่าเอาถั่วมาทำก็ได้
อืม
เอาเกาลัดมาทำก็ได้
แต่เกาลัดมันจะเหนียวกว่านี้หน่อย
อืม
มันจะไม่ ฟูเท่านี้
อืม แล้วคือความหวานอะไรเขาคงที่นะ
เออเอ้ยแต่นี้หอมหอมใบเตยมาก
ใช่
กลิ่นใบเตย โดดเด่นเด้งออกมาเลย
อื้อหือติดเหงือกติดฟันติดเพดานไปหมด
ติดฟันปวดฟันเลยตอนนี้เสียวฟันไปหมดเลยเออเอามาสรุป
<laughs> โอ้ น้ำตาลคงขึ้นอ่ะ
เออตัวนี้หวาน
ใช่
ช่วงนี้ผมมือชาๆด้วยผมกลัวจะเป็นสโตรกเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดในสมอง
ยังไง เฮ้ย ผมก็ใกล้เคียงกันมือกาแฟ
<laughs> โอ้โห อันนี้มือชาชานมเย็น
นี่กาแฟโบราณ
ทำเป็นตลกไปนะทำเป็นตลกไปเถอะ
<laughs> นี่ผมพูดถึงกาแฟโบราณนอกเล่นนิดนึง ไปวันนั้นไปเจอ Facebook
อ่า
มีกาแฟโบราณแล้วใช่ไหม
อ่า
ร้านผมก็มีกาแฟปัจจุบัน
โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
<laughs> เอ้าฟาร์มเฮ้าส์
แอบเขามีสองเซตเซตหนึ่งไม่มีไข่
ครับ
ปกติถ้าเซตที่ไม่มีไข่มันก็จะมีอะไรลูกบัวโงยิง
อืม อืม
ทุเรียน
ครับ
แล้วก็ลูกบัวใบเตยเซตเนี้ยไม่มีไข่เนี่ย
ราคาปกติ455
455เขาก็ขาย409บาท
ว้าวลดลงมาเยอะเลยถ้าซื้อเป็นเซตนะ
เออ ลดลงมาเยอะเออ
เซตที่เราซื้อ
เซตที่เราซื้อคือเซตที่มีไข่ปกติก็จะมีหมอนทองไข่เดี่ยวลูกบัวไข่เดี่ยวโงยิ้งไข่เดี่ยวเกาลัดไข่เดี่ยวปกติ 475ใช่ไหมก็เหลือ430
ครับ อืม อื
แต่ว่าเราก็เลยแยกซื้ออันที่เป็นลูกบัวใบเตยที่ไม่มีไข่
ม ครับ
มารีวิวด้วยก็เป็น5รสครบหมดเรียบร้อยเลย
ใช่ฮะเป็นไงฮะชอบอันไหนที่สุด
ของคุณของผมอ่า
ของผมเหรอ <laughs> ของใครก่อนเนี่ย
<laughs> เอาของคุณของคุณของคุณชอบ
ของผมเหรอฮะถ้าเกิดเอาจริงๆนะ
ผมเดานะคุณต้องชอบทุเรียนป่ะ
ตัดทุเรียนไปดีกว่า
เอาแต่ทุเรียนเหรอทำไม
แต่ทุเรียน basic
กลิ่นแรง
basic ชอบปกติอยู่แล้วถ้าตัดทุเรียนไปเนี่ย
อ๋อ อืม
ผมเอาใบเตยสังขยาเมื่อกี้
เออ
ลูกบัวใบเตย
ของผมถ้าตัด basic นะโหงวยิ้งของผมถ้าตัดออกผมก็ต้องเป็นสังขยา ลูกบัวสังขยาเนี่ยแหละ
อืม
ตัวนี้อร่อยหอมสังขยาหอมมากเลย
อร่อย อร่อยมากเลย
เออกลิ่นยังอบอวนอยู่ในปากอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่แค่กลิ่นนะฮะ ยังติดตาม
ติดทุกอย่างตามซอก
ซอกฟันติดตามเหงือกติดตามอะไรหมดเลยเพราะว่า
ระบบการย่อยของเราดีมาก
ทุกไส้เนี่ยคือมันมีความเหนียวหนืบ
แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะ
แป้งบาง
แป้งบางชอบตรงนี้
นุ่ม
แล้วก็ไส้อร่อย
ใช่
โหงวยิ้งนี่คือ เรียกว่าคือผมชอบโหงวยิ้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะ
ครับ
ของอันนี้ยิ่งมาเจอยิ่งยิ่ง ชอบง่ายใหญ่เลยอ่ะ
โดนไหม
โดนโดน
จัดหนักๆเลยนะ
เออ เออ
คือซื้อกันได้นะมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะถึง28กันยายน
เพราะว่าไหว้พระจันทร์1 ตุลาผมว่าผมจะซื้อไอ้เซตอย่างของเราวันเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีตัวที่เป็นสังขยานั้นน่ะ
อืม
เอาไปให้แม่ให้คุณแม่ไหว้พระจันทร์ดีกว่าเพราะที่บ้านเขาจะไหว้พระจันทร์กันทุกปีก็คือ
อ๋อ สั่งได้เลย
สั่งเลยดีกว่าเนาะ
Delivery อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ
เออ เออ
อ่ะสุดท้ายนี้ฮะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เวลาที่มีคลิปใหม่ๆในช่องของอาจารย์เกษมคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชม
ที่สำคัญนะคอมเมนต์มาด้านล่างด้วย
เออ
นะฮะว่าคุณไปลองมาหรือยัง
อืม
คุณชอบรสชาติไหนหรือว่าคุณมีอะไรให้เราอยากลองบอกเราได้คุณไม่อยากลงทุนเราลงทุนเอง
หรือไม่ก็คืออยากจะให้เราชิมอะไรก็บอกกันเข้ามาได้
ใช่เอาของที่กินได้นะ
เออ
<laughs> อ่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามของเราเกินกว่า 3,000 ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะใกล้จะได้โล่แล้ว
โล่อะไร <laughs> เป็นแสนเลยนะอีกยาวไกล
<laughs> โล่ที่เขามาปราบม็อบเฮ้ยไปดีกว่าตัวใครตัวมัน <laughs> ไปแล้ว
อ๋อ ไปเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ